ยังคงสร้างความประทับใจไว้ให้คนดูไม่น้อย กับละครเวทีระดับตำนาน มิสไซง่อน และเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา กับบรรยากาศ meet and greet จากสองขาแดนซ์ฮั่นและแกรน งานนี้ได้รับความสนใจจากเหล่าแฟนคลับของทั้งคู่ ที่มาร่วมชมละครเวทีมิสไซง่อนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แถมยังได้กระทบไหล่ฮั่นและแกรน ร่วมถ่ายภาพและพูดคุยกันแบบใกล้ชิดเลยล่ะค่ะ
สำหรับแกนกับพี่ฮันก็เป็นรอบที่สองเนาะ
ครับ
วันนี้นะคะ ก็เรียกว่ามาสองรอบก็ได้ดูนางเอกสองคนเลยนะคะ โชคดีมากๆ ก็วันนี้เรียกว่า
อืม
ดราม่าสุดๆ
อ่า น้องแกรนเนี่ย <laughs> ผมนั่งอยู่ข้างๆก็บอกว่าดราม่ามากเหมือนได้ เขาเรียกว่าไงเหมือนได้รับอารมณ์ที่เต็มอิ่ม อิ่มมากๆจากที่เราดู
ในฐานะที่เป็นคนดูนะคะต้องบอกเขาบอกว่ามิสไซง่อนเนี่ยเป็นละครเวทีระดับโลกที่เมืองไทยของเราก็ทำได้
ครับ ใช่
อย่างชนิดที่ว่าแบบ
อืมเป็นใช่แล้วมันเป็นละครเวทีระดับโลกจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า
มีคุณภาพมากจริงๆอืม
production อะไรต่างๆเนี่ยทุ่มทุนสร้างจริงๆครับ
ใช่ค่ะแล้วก็นักร้องนำในเรื่องก็คือเรียกว่าแต่ละคนก็สุดยอดมากๆนะคะเป็นนักร้องที่แบบว่าเสียงขั้นเทพนะอะไรอย่างนั้นนะคะเห็นบอกว่าแฟนคลับพี่ฮั่นมาเยอะมากนะคะมาร้อยกว่าคน
ฮะ ใช่ มาสนุกสนานกันละครับผม่
นะ อ่าใช ค่ะก็
ก็ต้อง
ถือว่าเป็นงานที่ดีเนาะที่เราจะได้มาใช้เวลากับแฟนคลับได้อย่างเต็มที่มา
ใช่ ก็นานๆทีนะพวกเราจะได้แบบมีโอกาสใกล้ชิดกันขนาดนี้ครับ
อืม
ละครเรื่องนี้เนี่ยตัวเอกคือตัวนางเอกที่เป็นชื่อคิมใช่ไหมคะ ก็นางเอกเล่นได้ดีมากแล้วก็แบบเสียงนี่คือแบบเราอินไปกับตัวนางเอกด้วยแล้วก็ทุกฉากคือชอบหมดเลยก็จะมีฉากที่เป็นเพลงอ่า อะไรอ่ะแซกโซโฟนนะคะที่ที่น้องกันนะร้องคู่กับเอ่อน้องน้องแก้ม อันนั้นเสียงแบบโรแมนติกแล้วเพราะมากใช่แล้วก็ มีฉากตอนพลัดพรากกันที่เป็นฉากเอ่อ ที่ถูกอะไรอ่ะไอไอเหล็กดัดนะเนอะกั้น คือทำทำสลับฉากได้สวยแล้วก็ช่วงที่ร้องแบบสลับคู่กันนะคะอ่ะเออนั้นน่ะดีแล้วก็ เบนนี่ก็คุณเบนนี่สุดยอดอยู่แล้วมีทุกอย่างเลยเนอะมีทั้ง ฉากเอ่อดนตรีนะคะวงดนตรีออร์เคสตรา เล่นแบบประทับใจมากนักร้องแล้วก็ อะไรนะเอ่ออุปกรณ์ประกอบฉากเนาะอันนี้คือแบบ ดูแบบดูเหมือนจริงเหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย
ก็ประทับใจในความรักที่แม่มีให้กับลูกนะคะ ว่าเขาเสียสละตัวเอง เพื่อที่จะให้อนาคตของลูกได้ดีอย่างที่เขาคาดหวังไว้ ก็ประทับใจในเนื้อหาเนื้อเรื่องแล้วก็นักแสดงทุกคนเก่งมากค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็โชคดีมาแล้วก็ได้มีตน้องฮั่นกับน้องแกรนด้วยค่ะ ก็น้องฮั่นน่ารักมากค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ